ไปเลยค่ะ ทำไมเมฆเมฆเมฆอันนี้มันเหมือนมัน ตั้งท่าจะตกเลยแฮะ เสียงมอเตอร์ไซค์จะดังหน่อยนะคะทุกคน ดูสิค่ะดูทางแบบว่ามันชันมากเลยนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชมวิวสองข้างทางค่ะ มามาแถวนี้ทีไรอ่ะฝนมันตั้งเค้าทุกทีเลยค่ะทุกคน นะคะเขาก็จะ ทำการเกษตรกันตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะคะทุกคน โอ้โห ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไหมคะ ดันทุรังมาก ผมมันจะขึ้นมาได้ โอ้นะคะทุกคนพอขึ้นมาแล้วมันก็จะสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหยุดมอเตอร์ไซค์กันตรงนี้แบบ เช็คอินวิวกันหน่อยนะคะทุกคนมันสวยมาก เดี๋ยวมาดามซิอัน พายไปขับไปมาดามสิอันแขวฟาดจะทุกคน แบบว่าแขวฟาดนี่ก็คือ รถสิพาลมนะจ๊ะทุกคน ดูวิวก่อนนะคะ จ้าไปกัน